สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่นะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้ ไม่ใช่อีเวนต์ลูกอมดาวนะครับผมเป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครแล้วเป็นการ์ดตัวละครที่ผมว่าเป็นทำการย้อมสีมานะครับผม แต่ผมดูเชิงว่ามันไม่ค่อยย้อมสีมากนะครับผมเพราะว่าเหมือนเป็นการเอา ไวท์นาเดียนะครับผมก็คือเหมือนเป็นแบบการ์ดที่ถูกปลุกอ่ะมันเหมือนการ์ดที่ถูกปลุกนะครับผมแล้วก็เป็นการนำเอาไอ้นี่ครับผม เอานาเดียกลับมา return อีกแล้วนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ผมว่าอยากจะได้อยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ตอนนี้คือเพชรไม่มีนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวให้ ฟังแล้วกันนะครับผมว่าควรจะหาหรือไม่หานะครับผมก็ ไวท์นาเดียความสามารถพิเศษของไวท์นาเดียนะครับผมเอามาตรงนี้ครับผมไวท์นาเดีย อ่ะโอเคเราจะมาที่ skill แรกก่อนนะครับผม skill แรกก็คือ โอกาส 90% สร้างเงานาเดียโดยเงานาเดียจะมีสูงสุด 4 เงาด้วยกันนะครับผมแต่ละเงาจะเพิ่มค่าประทาน 300% เพิ่มอีก 1 เงาเป็นเพิ่มบวกอีก 100% นะครับผม 1 เงาต่อ 300 และเพิ่มอีก 1 เงาก็บวกอีก 100% นะครับผมก็จะเป็นคือสูงสุดอะผมว่าประมาณ คือ 1 เงา 300% ใช่ไหมบวกอีก 1 เงาก็คือบวกอีก 100% คือ 400% บวกอีก 1 เงาก็เป็น 500% บวกอีก 1 เงาก็เป็น 600% นะครับผมก็สูงสุดคือสร้างเงาสูงสุดได้ 600% นะครับผมแล้วก็เงาจะหายไปเมื่อใช้เงานะครับผมเมื่อตกพื้นที่เงาของนาเดีย นะครับผมก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผม ของฉันโอกาส 80% เรียกฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมอันนี้คือ skill เสริมอีกทีหนึ่งนะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 55% ย้ายไปกลับเงานะครับผมคือ เขาจะกลับเงาแบบของฉันแบบสุ่มทันทีก็คือแบบว่า แบบยกเลิกค่าบันทางนะครับผมโอเคเอาละก็ดูจากรวมๆแล้วนะครับผมก็เหมือนกับเป็นการ เป็นนาเดียที่ถูกปลุกนะครับผม ซึ่งผมดูแล้วอ่ะมัน ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบว่า เขาเรียกว่ามันโจมตีได้ง่ายไงนาเดียแต่ว่าถามว่าผมอยากได้ไหมผมก็อยากได้นะแต่ว่าดูเพชรครับผมเหลืออยู่147เพชรแล้วคือผมได้อาชามาจาก เมื่อวานนี้นะครับผมก็ใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูกันได้นะครับผมโอเคผมจะทิ้งไว้ตรงมุมบนขวามือนะจ๊ะโอเคนะครับผมส่วนวิธีการหาผมพูดเลยว่าเป็นวิธีแบบว่า มันง่ายกว่าอาชานะแต่ว่าผมว่ามันเลขที่ออกยากผมรู้ว่าเป็นเลขอะไร ด้วยกันนะกันนะครับผมโอเค ก็การ์ดที่หายากจริงๆก็คือเบอร์2นะครับผมเป็นกล่องสมบัติของไวท์นาเดียสะสม1 2 3เพื่อนะครับผมเพื่อสะสมกุญแจพลังนะครับผมสะสมเลข1กับเลข3มาอย่างละ2ใบเพื่อสะสมเพื่อแลกเป็นแพ็กการ์ดนะครับผม ส่วนเลข2อ่ะน่าจะหายากสุดนะครับผมโดยใช้ถ้าเกิดเราจะเอานาเดียปกติเราต้องใช้สะสมเลข2มาทั้งหมด4ใบและถ้าเกิดอยากได้ไวท์นาเดียคือสะสมเลข2มาทั้งหมด6ใบด้วยกันแล้วกันนะครับผมโอเคมาต่อไปเป็นกิจกรรมเล่นนะครับผมก็ เอา Victory แล้วกัน ถ้าเราเล่น Tourism ก็จะได้ไวท์นาเดียที่เราก็เรียงตามลำดับไปเลยนะครับผม อีเวนต์นี้หมดวันที่ 11 นะครับผมมีเวลาอีก 7 วัน คือกูหาเพชรได้ยาวๆอ่ะจริงๆ อันนี้จริงๆ ผมหาเพชรได้ยาวๆเลย หาเพชรไม่พออาจเผลอๆอาจจะสุ่มเล่นด้วยนะครับผม เพราะว่าผมอยากได้นาเดียปกติแล้วไง คืออย่างน้อยถ้าได้นาเดียปกติอ่ะ มันยังพอดูได้เลยกันนะครับผม โอเคครับผมก็วิธีการหาก็โดยการสุ่ม กุญแจ หรือไม่ก็สุ่มจากหาในแพ็คเนี่ยแหละ แพ็ค50นะกันนะครับผม มีไวท์นาเดียด้วยในนี้ โอ้โห เนี่ยไวท์นาเดียโผล่มาด้วยเมื่อกี้เห็นชัดๆเลย โอเคเนี่ยไวท์นาเดีย มันโผล่มาแบบนี้เลยนะครับผม ก็ผมว่ามีแววว่าจะ ทำนะ แต่ว่าจะ ไม่เท่ากับอาชาแล้วกันนะผม แล้วก็รู้สึก รับลงวีเสร็จรับการ์ดเมิร์ดแลนด์นะครับผม โอเค เดี๋ยวขออธิบายเรื่องการ์ดเมิร์ดแลนด์ก่อนนะครับผม การ์ดเมิร์ดแลนด์ที่ว่าที่นี้คือแผนที่ใหม่กำลังจะเข้ามานะครับผม เป็นแผนที่ที่แบบว่าเป็นการเหมือนกับ fix เมืองอะ ผมว่าน่าจะเป็นแบบเนี้ย น่าจะเป็นการ fix เมืองนะครับผม แล้วก็รู้สึกจะมี 300 เพชรด้วย ถ้าเกิด login ครบ 7 วันนะกันนะครับผม โอเค ส่วนประกาศกิจกรรมก็ผมขอดูก่อนนะ ประกาศเขาประกาศยัง ที่จริงๆมันต้องประกาศแล้วล่ะ ยังไม่ประกาศเลย <laughs> ช้าก็ช้าเหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเค เอาละ เดี๋ยวก่อนที่จะปิดคลิปเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะว่า คือผมอะ เดี๋ยวขอลองสุ่มก่อนนะ คือ mega jackpot คือผมอยากรู้ว่า mega jackpot มันเป็นยังไงด้วยไง ขอดูก่อนนะ mega jackpot จะ
Nice.
เป็นโอ้โห กูเห็นสภาพแล้วเมื่อกี้ คือแบบทองอ่ะ 50,000 โคตรเยอะเลย <laughs> ทอง 50,000 อ่ะ โคตรเยอะเลย มึงให้มาเยอะมากเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะ ผมก็น่าจะดองเพชรยาวเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าอีเวนต์นี้ผมว่าน่าจะผ่าน ยกเว้นซะแต่มีเพชรประมาณสัก 4-5 พันอ่ะ เดี๋ยวสุ่มไว้นาเดียทีหลังแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับผม เป็นคลิปแบบว่า ชิวๆไปแล้วกันนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย